สวยโอ้โหครบทุกช่องแบบนี้หกร้อยพันสองร้อยยี่สิบแล้ว Big win เลยจ้ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเก้า เก้า บี เค เค นะคะอยู่ที่เกมโรมาเนาะค่ายโจ๊กเกอร์นะคะฝากเข้ามาสามร้อยสิบแปดบาทเรามาเริ่มกัน bet สี่สิบห้าเลยนะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่ bet สี่สิบห้านะจ๊ะมากับทุนหลักร้อยสามร้อยห้าสิบแปดมาดูซิว่าจะเล่นแล้วบวกจริงไหมเนาะ อุ้ยดาบมาเหอะช่องแรกอะดาบมาเหอะดาบมาดาบไม่มา ถ้ามาอย่างนี้ก็ยังสวยนะเนี่ย มาตรงไหนก็ได้อะแต่ไม่มา อ่ะ อ่าเหยือกต่อ ต่อเหยือกต่อดูโลกับองุ่นจะมาไหม โลไม่มา สวยค่ะครบทุกช่อง ร้อยแปดสิบอ้าวดาบไปต่อคอมโบสามแล้วจะถึงสี่ไหมสี่ที่สี่ free spin นะมาเหอะมาเหอะไม่มา ไม่มาไม่มาไม่เป็นไรค่ะไปกันต่อ ตอนนี้ก็ได้กำไรขึ้นมาหน่อยนึงละ สวยค่ะครบทุกช่องเก้าสิบ สิงโตสิงโตไม่มาดูดิเสียดาย ตัววายอยู่ตรงนั้นแท้ๆโอ้ยทุกคนวันนั้นแม่งลงโหแม่งมันไม่อยู่ตรงเนี้ย แยกอ่ะ โอ้โห อือหือ คอมโบสี่อ้าวได้สี่ free spin ล่ะ โคตรเสียดายเลย ร้อยเก้าสิบ วันนั้นลงมาสองตัวนี่แบบอืมนะ อ่ะสวยค่ะคอมโบสามละจะสี่ไหม ไม่ ปรับเบทหกสิบป่ะ คนนั้นนี่ลงมาสองตัวสามโอ้ยสามตัวเสียดาย ช่องแรกเอง อ่าสวยค่ะ อันนี้ได้ bet คืนแล้วที่เหลือก็ถ้า มีการฟันอีกก็กำไรอ่ะไม่มาได้ bet เดินเลยรอบนี้ ดาบไม่มาว่ะ อ่ะสวยค่ะสองร้อย โบนัสสองตัวบ่อยมากเลยว่ะ สวยค่ะสี่ร้อยกว่าทุกช่อง สวยๆไปเลยองุ่นต่อ องุ่นขาช่องที่สามเหยือกมาไหม เหยือกไม่เหยือกมันไปขั้นแต่เนี้ยลงมาต่อคอมโบสี่แน่นอนค่ะได้สี่ free spin แน่นอนแล้วตอนนี้ จะถึงห้า free spin ไหม ลุ้นกันเรื่อยๆค่ะ อ้าวต่อค่ะห้า free spin แล้วจะถึงหกไหมหกก็เป็นสิบ free spin เนาะลุ้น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 ไม่มา free spin ไปก่อน อ่ะห้า free spin ค่ะ สวยๆ สวยโอ้โหครบทุกช่องแบบนี้หกร้อยพันสองร้อยยี่สิบแล้ว big win ไปจ้ะ โอ้โห มงกุฎน่าจะมาต่อเนาะ หนึ่งพันสามร้อย รอบสุดท้าย เอาสวยค่ะหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแล้วมีต่ออีกไหม ไม่ต่อ โอเคอยู่นะ พันเก้าร้อยสามสิบแปดเขาปรับเบรกขึ้นเจ็ดสิบห้าอีกสักหน่อยเนาะ เพื่อความปังได้กำไรมากกว่านี้นะ จะได้เพิ่มไหมมาดูกัน ที่อยากฟันสิงโตมากเลยแต่ไม่รู้มันจะมาให้เราหรือเปล่า อุ๊ย ดาบต้องมาแล้วป้าช่วงแรกอ่ะอีเป็นไงล่ะสวย หกร้อยไปอีก อ้าวคอมโบสี่แล้วค่ะได้อีกสี่ free spin อ้าสวยๆบวกรอบนี้ก็พอแล้วเนาะ ไปจ้ะเข้า free spin กันสี่ free spin ดูซิจะ work แค่ไหนนะคะ อ่าสวยอ่ะบวกมาอีกเจ็ดสิบห้า ต่ออีกโอ้สวยค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ เอาไปต่ออีกเก้าร้อยแล้ว โลต้องมาแล้วป่ะนี่ไงล่ะสวย องุ่นต่ออีกโอ้โห สวยไปอีก โอ้โหโอ้โห เหลืออีกสาม free spin นะคะ รอบสุดท้ายมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะพอค่ะมากระตุ้นห้าร้อยแปดสิบห้าเนาะบวกมาสองพันสามร้อยแปดสิบแปดก็กำไรพันพันแปดเลยนะคะเยอะมากๆนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องเก้าเก้า บี เค นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ